แม่อุ้ยนาสวยอะนี่ของแม่เหรอเนี่ย
โอ้ใช่จ้าของแม่ทั้งหมดเลยแหละสวยไหมโอ้โหสวยมากเลยแหละแม่ว่าสวย
อุ้ย งาม อืมสูบน้ำเสร็จแม่ก็จะไปหว่านปุ๋ย
ใช่
ว่าใช่ปุ๋ยอะไรปุ๋ยอะไรเอ่ย
ปุ๋ยใบหยกจ้านี่ไงใบหยก
นี่ออกขั้นตอนปุ๋ยใบหยกแล้วเหรอแม่
ใช่ใช่ที่เปลี่ยนมาใช้ก็คือลำต้นแข็งแรงนะลำต้นแข็งแรงแล้วใบเนี่ยมันก็ตั้ง
อืม
ผิดกับปุ๋ยเคมี
อืม โอ้โห สวยจริง อุ้ย เอาสวัสดีค่ะ รายการเกษตรพียูวันนี้นะคะ อยู่กับกันตองนรินทร์กนกศรีคลินค่ะ วันนี้กั้นตองขับรถจากกรุงเทพมาที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะคะ เพื่อที่จะมาหาแม่พรค่ะ เพราะว่าแม่พรนี่ก็โทรไปซ้ายตรงถึงก้านตองเลยค่ะว่าที่นาของแม่เนี่ยข้าวออกรวงสวยแล้วค่ะ ก็เลยต้องตามมาดูค่ะว่าจริงตามที่แม่เขาบอกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นคุณแม่เลยค่ะ ว่าคุณแม่ทำอะไรอยู่หรืออยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปตามหาคุณแม่กันก่อนค่ะ แม่พร แม่พร
อ๋อจ้า
แม่ โอ๊ยไปทำอะไรตรงนู้นนัว แม่พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แหม
จ้า
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแม่
อ๋อแม่วิทน้ำเข้านาจ้ะ
โอ้ก่อนอื่นเลยแม่เดี๋ยวแม่แนะนำตัวก่อน
วิทน้ำเข้านา จ้ะเอ่อแม่สมพรจ้าจ้า
จ้า
เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยกต้อง
แม่แม่ทำนาอยู่ที่อยุธยา
ใช่จ้าจ้าจ้า
โอ้แล้วแม่ก็ว่าเห็นจะพาหนูมาดูนานี่มันวิดน้ำเข้านาเหรอแม่
เจ้าวิทน้ำเข้านาเออหนู
อ๋อแล้วนอกนอกจากวิดน้ำแม่ทำอะไรอีกเปล่า
ก็กระเดี๋ยวจะมีใส่พรมปุ๋ยนิดหน่อยเสริมเสริมอีกอ่าปกติก็ใช้อยู่แล้วตอนนี้อันไหนที่ไม่นั่นแม่ก็พรมไปอีกอ่าที่มันไม่งามก็พรมอีก
อ๋อ ล่ะ อ๋อ ข้าวแม่ขึ้นแล้วเหรอ
เออขึ้นแล้วกำลังออกสวยมากเลย
จ๋า ระหว่างหน้าหนูกับข้าวแม่ไหนงามกว่า
ก็เท่าเข้ากันเลยมั้ง <laughs> เท่ากันเท่ากันเออข้าวแม่ก็งาม
โอ้สูสี สูสี ไอ แล้วนี่แม่ต้องสูบน้ำอีกเยอะไหมจ๊ะ
เยอะเลยแหละอีกอีกทั้งวันทั้งวัน
อ๋ออีกอีกสักพักหนึ่งเลยโอ้แล้วก็สูบน้ำเสร็จแม่ก็จะไปหว่านปุ๋ย
ใช่
ว่าใช่ปุ๋ยอะไรปุ๋ยอะไรเอ่ย
ปุ๋ยใบหยกจ้ะนี่ไงใบหยก
นี่ออกขั้นตอนปุ๋ยใบหยกแล้วเหรอแม่
ใช่ใช่ปุ๋ยใบหยก
นี่
เนี่ยแม่ใส่สองรุ่นเลยนะเนี่ย
ใส่สองรุ่นเลยเหรอ
ตอนข้าวสิบห้าประมาณสิบห้ากว่าวันกว่าๆในป้าก็ใส่ไปแล้วรุ่นนึงแล้ว
อ๋อรอบนึง
แล้วมาอีกรอบหนึ่งก็อีกสี่สิบกว่าวันแม่ก็ใส่อีก
สี่สิบ โอ้อันนี้รอบสี่สิบกว่าวัน
เออ
โอ้
แต่ณเวลานี้ข้าวเนี่ยหกสิบวันกว่าเกือบเจ็ดสิบวันละ
ใกล้เขียวยังแม่
อีกประมาณไม่เกินเดือนไม่เกินเดือน
ป้า ดแหมหนูก็รีบมาไปหน่อยนะ
เออนั่นมือตอนเกี่ยวงั้นหนูมาอีกรอบแล้วกัน
อุ้ยเดี๋ยววันอีกเดือนกว่านะเฮ้ย ได้โด
อ่ะตอนนี้มาก็ดีแล้วช่วยแม่หน่อย
ได้ ได้เลยแม่อ่า
แม่ใช้ใบหยกไปเสริมหน่อยหน่อยแล้วก็กิ่งทองด้วยกิ่งทองฉีดใช่ใช่เนี่ยเนี่ยกิ่งทองเนี่ย้ฉีดรวงสวยมากเตรียมพร้อมเลยสวยมาก
โอ้ใช้สองตัวเลย โอ นี่เตรียมพร้อมเลยนะ อุ้ยปุ๋ยพร้อมเนี่ยขาดลูกมือไหมแม่
ก็ขาดกำลังหาลูกมืออยู่
ได้เลยหนูเด็ด
ไหวเปล่าเนี่ยดูหุ่นแล้ว
อุ้ยเห็นหนูบอกบางร่างน้อยเยี่ยมหนูถึกถึกมากเลยนะ
ดูแล้วไม่น่าไหว
โอ้ยรถถงรถไดูขึ้นมาหมดแล้วแม่
เอออ่ะ
สบาย
อ่ะถ้าไหวก็อ่ะช่วยแม่ยกไปเออโอ้โอ้
ไป โอ้ โอ้
เอออันนู้นก็หนักหรือ
ไหวแม่ไหวไหว
หรือจะเอาอันนี้
โอ้ได้ได้จะดักกว่าหนู
อันนี้ก็หนักอันนี้ก็หนักอยู่
ไป ไปไปก่อนไปทางนี้มาแม่
ไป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 
แม่อุ้ยนาสวยอะนี่ของแม่เหรอเนี่ย
โอ้ใช่จ้าของแม่ทั้งหมดเลยแหละสวยไหมโอ้โหสวยมากเลยแหละแม่ว่าสวย
อุ้ย งาม อืมแต่ละ
โอเคไปไปลงไปดูกัน
เดี๋ยวลงลงลงทางไหนนะแม่
ลงเนี่ย
เนี่ยนะ จริงดิ
จริงนะ
แม่ลงทางนี้นะ วู้ตายแม่ลงได้หนูก็ลงได้อะ
ตรงนู้นมันอ้อมไปแม่มันช้าแม่บางนี้มันเร็วเลยลงเร็ว
ได้หนูหนูได้แม่ลงได้หนูก็ลงได้แม่นำเลย
ลงได้จริงปะ
จริงจริง
เออโอเคโอเค
จริง
ก็เนี่ยตามแม่ละกันเลย
ถ้า ถ้าหนูสไลด์ลงไปแม่รับหนูด้วยนะ
ใช่ ใช่ลูกปูต้องเดินตามแม่ปู
ได้เลยเดินตามแม่ปูแม่ก้าวเท้าไหนหนูก้าวเท้านั้น โอ้ถึงนี้แม่จะลงแปลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเนี่ยไอ้ที่ที่ยังไม่ค่อยออกเนี่ยเดี๋ยวปุ๋ยก็ทุ่งหน่อยเร่งเหมือนก็เร่งให้เขาออกเร็วขึ้นให้จะได้ทันเพื่อน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมเออ
เวิร์กนี้เวิร์กนี้เลย
เออใช่พวกนี้เลยเพราะเพื่อนๆนั่นก็ออกกันหมดแล้วนี่ยังยังไม่ทันเขา
อืม ค่ะนี่
เดี๋ยวปุ๋ย
นี่แม่สูบน้ำมาถึงนี่เลยเหรออุ้ยไกลอยู่นะเนี่ย
ใช่จ้ะ จ้ะ
อืมอันนี้ก็จะมีข้าวอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
คือถ้าเหลืองแล้วเนี่ยถึงจะใช้ได้ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็อีกเกือบเดือนแหละเกือบเดือน
แม่จ๋าแล้วแม่ปลูกข้าวกี่ไร่เนี่ย
ตรงนี้ที่แม่ทำอยู่นี่ยี่สิบสี่กว่าเกือบยี่สิบห้าไร่อ่ะ
วู
ยี่สิบห้าไร่
้ ก็คือตรง
จากนี้
คือนู่น
ใช่ ใช่ใช่
ตรงนี้ด้วย
ไปนู่นแล้วไปนู่นใช่ใช่เพราะนานาเขายาวไปไง จากถนน
แม่ทำคนเดียวเลยเหรอ
ทำคนเดียวแม่ทำคนเดียว
แม่แข็งแกร่งมากแม่เป็นซูเปอร์หญิงเป็นไอดอลหนูเลยเนี่ย
โอ้ โห
โอ้ถ้าหนูเห็นอย่างนี้หนูเป็นลมละ
แต่ก็เหนื่อย แต่ก็เหนื่อยส่วน
แต่ทีเนี้ยขั้นตอนที่คุณแม่ต้องทำคนเดียวเลย
อืม
หว่านปุ๋ยนี่แหละ
อ่าปุ๋ยตัวนี้เราเราจ้างเขาแต่ว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยแม่ทำเองคือว่าพรมตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรเนี่ยเราทำเออใช่
อ่า อ่าแบบเนี้ยเนี่ยเวิร์กนี้เวิร์กนี้เออ
จ้าใช่ใช่เราก็พรมเองใช่
อืม
อาศัยที่ว่าเราอาชีพทำนามาก่อนไง
ค่ะ
เคยทำมาก่อนก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไร
อ่าไม่ได้เหนื่อยแล้วทำ
ก็รู้ว่าต้องทำยังไงยังไงขั้นตอนนั้นนี้ต้องทำยังไง
อ่า
ทีนี้เนี่ยที่รู้จักกับใบหยกได้ยังไง
เออ
อยากรู้ไหมขั้นตอน
อยากรู้อยากรู้ว่าคุณแม่เนี่ยไปตามหาสูตรใบหยกมาจากไหนเนี่ย
โอ้ เออแม่ก็ศึกษาดูใน YouTube
อุ้ยแม่เก๋เลิศ
อืม
เลิศแม่เลิศทันสมัย
เอ่อแม่ศึกษาดูมาตั้งแต่ตอนเดือนกันยาตอนเดือน
อืมแม่เพิ่งมาเริ่มใช้ตอนเดือนกันยา
เออเออไม่ไม่ตอนนั้นยังไม่เริ่มศึกษาดูก่อนดูข้อมูลว่าเออตัวนี้มันใช้ได้จริงไหมมันเป็นไปได้ไหมเออเขาใช้เออใช่
ศึกษาอ่า อ่าดูรีวิวคนอื่นนี่
คนนั้นเขาใช้กันเป็นยังไงคนนี้ก็ใช้เป็นยังไงนั้นใช้เป็นยังไงเออ
อ่า เนี่ยทีเนี้ยต้องมาลองใช้เอง
คราวนี้ก็ลองใช้เองก็เออก็โอเคนะ
เป็นไงแม่ก่อนก่อนกับหลังแต่ก่อนได้ข้าวเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า
แต่ก่อนใช้ก็ได้ข้าวก็ยี่สิบปากเกณฑ์นะนะไร่ละเกณฑ์นะได้นะแต่ทีนี้ว่าตองเนี้ยแม่ยังยังตอบไม่ถูก
อืม อ๋อเพราะยังไม่ได้เก็บ
มัน เพราะยังไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวถ้าเกี่ยวแล้วถึงรู้
อ๋อ
เวลาเกี่ยวหนูต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเออมันได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนว่าก่อนเกี่ยวเนี่ยยี่สิบกว่าใช่ไหมเดี๋ยวหลังเกี่ยวจะเป็นไงแล้วทีเนี้ยความแตกต่างที่แม่เห็นได้ชัดเลยอ่ะหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้
เออมาก่อน เออใช่ใช่ เอ่อที่เปลี่ยนมาใช้ก็คือลำต้นแข็งแรงนะลำต้นแข็งแรงแล้วใบเนี่ยมันก็ตั้ง
อืม
ผิดกับปุ๋ยเคมี
เหรอ
ปุ๋ยเคมีที่เราใช้ใช้สมัยก่อนที่แม่เคยใช้ใบมันอ่อนระหวยเลยแล้วสีเขียวเข้ม
ค่ะ คือ อ๋อนี่คือสีที่แบบสวย
ใช่เนี่ยเนี่ยสีสวยใช่สีธรรมชาติอย่างนี้ใช่
แบบเป็นธรรมชาติจะเป็นสีแบบนี้แล้วใบก็คือตั้งขึ้นแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแม่
ใช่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 
คือถ้าสมัยก่อนเนี่ย
ใบตั้งขึ้นหมายความว่า
มันจะ งออย่างนี้เหรอแม่ถ้าถ้าไม่ได้ใช้ประโยคเนี่ยประมาณนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่เนี่ยมันอ่อนแต่สมัยก่อนนะปุ๋ยเคมีนะใบมันจะอ่อนแต่เนี่ยโอเคเลยใบเขาเขาตั้ง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
คือหมายความว่าเขาแข็งแรงเพราะใช้ปุ๋ยตัวนี้
โอ้
เขาแข็งแรงใช่
มันเป็นอย่างนี้คือถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนนะโดนไปอย่างนี้ก็คือลู่ไปเลย
อ่าใช่ใช่ใช่โดนน้ำค้างหน่อยก็ลูบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีไหมแล้วถ้าปุ๋ยเคมีตัวนั้นใบจะดำเขียวเข้มเขียวค่อนข้างดำเขาเรียกว่าใบดำ
โอ้ ค่ะ อ่าอันนี้ เหรอ
แต่นี่เขียวสวยเขียวเรียกว่าตองสีตองเนี่ยสีใบตองเนี่ยโอเคเขียวเขียวธรรมชาติ
อืม พอมันเป็น เค พอมันเป็นเคมีมันก็ตกค้างด้วยเหรอแม่ใช่ไหมเนาะ
ใช่ใช่ใช่แม่ก็ว่าเออ
แล้วก็มันก็ไม่ได้ดีกับดินอะไรอย่างนี้
ใช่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 ไม่ดีกับดินด้วย
อืมแล้วก็ตอนเนี้ยแม่ใช้ปุ๋ยเนี่ยอยากจะรู้เคล็ดลับที่แบบโอ้โหข้าวอะสวยขนาดนี้แม่ใช้ยังไงบ้างอะ
อืม ใช้ยังไงบ้างสิบตอนที่แม่หวานอ่ะสิบสิบหกสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดวันหวานหวานไปแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ สิบเจ็ดวันอ่ะ แม่เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยแม่ใช้ใบหยกหว่านก่อนเลย
ใช่ไว้คุยกหวานก่อน
อืม ก็ใช้จำนวนประมาณเท่าไหร่
หนึ่งไร่ต่อหนึ่งถุงยี่สิบห้าโล
โอ้ หนึ่งไร่หนึ่งถุง
ใช่
ช่วงแรกต่อจากนั้น
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสี่สิบสองวัน
เนี่ย สี่สิบสองวันอืม
เออ แม่ก็ใส่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อแม่ใส่อีกรอบนึง
เออใส่อีกรอบหนึ่งคือใส่สองรอบแค่นั้น
อ่าให้เขาจะได้สวย
ใช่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 
นี่ไงสวยขนาดนี้ แม่จ๋ามาหนูพร้อมที่จะช่วยแม่แล้วขั้นแรกแม่ให้หนูทำอะไรก่อน
จ้ะ โอ้โห อ่าแม่ว่าจะหว่านปุ๋ยใบหยกในในตรงนี้นะที่ที่เขาไม่โตหนูช่วยแม่ใช่ไหมโอเคงั้นหนูเออหยิบตัวตัวปุ๋ยมาเลย
โอเค ใช่ อ่ะหนูหนูหยิบเลยนะ อันนี้นะ
เออใช่ได้
อ๋อแม่หนูสามารถใช้มือสดๆได้เลยใช่ไหม
ได้เลยจ้ะไม่มีพิษมีภัยใช่ไม่ใช่เคมีเป็นธรรมชาติเออ
อ๋อเหรอต้องเยอะไหมหรือว่า
ก็พอประมาณแล้วแต่หนูไม่
ได้ เหรอ
พอประมาณพอเพลาพอเพลา
ประมาณนี้นะ
อ่าอ่า
หนึ่งสอง พอเราหว่านปุ๋ยเสร็จแม่ทำอะไรต่อคะ
อ่า แม่ว่าจะฉีกกิ่งทอนหน่อยหนึ่งนะเออ
ฉีกอีกนี่หนูพร้อมแล้ว
นี่นะนี่แม่หวานให้ดูนะนี่นี่หวานนี้
อ่ะ วิธีที่หว่านที่ถูกต้อง
นี่
เอาเหรอ
นี่
รวย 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 คนไผสวยต้องใช้ กิ่งทองใบหยก เห็นผลทันใจใช้เพียง
ขั้นตอนต่อไปแม่จะฉีดกิ่งทองใช่ไหมคะ
ทองใช่จ้ะกิ่งทองอ่ะใช่
แม่แล้วฉีดทำไมอะเราก็หว่านปุ๋ยแล้วนี่
ก็หว่านปุ๋ยแล้วตัวนี้ช่วยเสริมไงให้เขาสวยงามขึ้นอีกให้ออกดีกว่านี้อีกแล้วจะข้าว้จะมีน้ำหนักเม็ดข้าวจะสวย
โอ โอ
อ๋อใช่
้ คือแบบว่าช่วย
ช่วยเสริมใช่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 
เสริมกันขึ้นไปอีกนะแล้วแม่มีสูตรนะเคล็ดลับที่ต้นสวยแข็งแรงขนาดนี้
มีสูตรก็น้ำยี่สิบลิตรต่อ
น้ำยี่สิบลิตร
อ่ากิ่งทองยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซีก็ประมาณหนึ่งฝาปะ
ใช่ ใช่อ่าเกินไม่ถึงค่ะครึ่งฝาประมาณครึ่งฝาครึ่งฝา
ไม่ถึงครึ่งฝาอุ้ยใช้ไม่เยอะนี่
ยี่สิบซีซีไงยี่สิบซีซีเองเอ้อใช่จ้ะ
วู ก็ใช้ได้เยอะสิ
เออใส่เยอะ
งั้น งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยแม่เท
อ่ะจ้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 ะ
อ่ามา นี่นะอีกนิดนะแม่นะ
จ้ะจ้ะจ้ะ นิดนึงโอเค
มือสั่นเลยอ่ะหนูอะ
<laughs>
อู้แล้วก็เทลงไปเลยนะคะ
พอ อ่าใช่อยากเทลงไปเลย
เรียบร้อย แล้วก็หนูหนูก็ปิดฝาใช่ไหมแม่
ใช่จ้ะ
ไปเดี๋ยวหนูหยิบเองแม่ แล้วก็ปิดฝาปิดฝาแล้วก็ฉีดฉีดยังไงอะแม่เอ้า แม่ โอ้โห
โอ้ย โอ้โหจ้ะแม่หากระป๋องน้ำ
อ๋อกระป๋องน้ำโอ้โห
หาป๋องน้ำเออ
จ้าเอาน้ำในน้ำให้หนูกินนะได้เลยมามาค่ะแม่
ได้เปล่า
หนูสู้ค่ะหนูจะเป็นลูกสะใภ้บ้านแม่
โอเคโอเค
นี
โอเค่เออเห็นไหม
ไหว
เออ
อ่ะ นี่
เออ อ่านั่นแหละนั่นแหละเออ
โอ้ นี
เอาละโอ่้ เดินเดินเดิน
ต้องเดินใช่ไหมคะ
ใช่
นี่
แต่ถ้าจะไม่ให้ออกก็ปล่อยมือ
แม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๋า
เหนื่อยจ้าแต่มีมีหนูตองมาช่วยแม่ก็หายเหนื่อย
อืม อุ๊ย พอจะมาช่วยได้อีกเยอะใช่ไหมไม่ได้มาเป็นภาลงภาระอะไรแม่นะ
ใช่จ้ะ จ้ะไม่เป็นไม่เป็นจ้ะ
นี่นอกจากหนูจะช่วยแล้วเนี่ยคุณแม่ยังมีผลิตภัณฑ์ของกิ่งทองใบหยกเนี่ยช่วยคุณแม่อยู่ด้วยทีนี้แหละผลผลิตเนี่ยจะเจริญงอกงามนะคะและนอกจากนี้นะคะเรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเลยสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง
ใช่จ้ะ
Official ต่างๆของเราที่ขึ้นไว้ให้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่มาให้เคล็ดลับความรู้กับหนูและผู้ชมนะคะ
จ้า จ้า
นี่วันนี้ อืมจะไม่จับมือเผื่อฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสะใภ้เออ
จ้าจ้าจ้ายินดีต้อนรับจ้า
นะคะก็ลา ค่ะลาคุณแม่ไปก่อนนะคะและลาท่านผู้ชมไปด้วยติดตามรายการเกษตรพียูได้ใหม่นะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยกคุณภาพกำไรงาม